แก้วสามประการ รัตนตรัยให้ห่วงในดวงจิต สุขุมคิด ตรึกตรองเป็นหนักหนา คิดถึงคุณขององค์พระศาสดา ช่างล้ำค่าเหนือสิ่งใดในโลกี อันพระธรรมคำสอนวอนให้คิด ใครยึดติดถ้อยคำพระชินสี เขาเหล่านั้นตั้งตนเป็นคนดี จะสุขีไร้ทุกข์สุขสบาย อันพระสงฆ์องค์ใดได้ปฏิบัติ เห็นเด่นชัดขัดเกลากิเลสหาย เป็นทายาทศาสดาหาใช่ใคร ควรกราบไหว้บูชาเป็นอาจารย์ ขอทุกท่านจงคิดพิจารณา สิ่งล้ำค่าทั้งสามนี้ดีมหันต์ ใครมีแล้วนำมาใช้เป็นได้การ ความสุขสันต์เกิดขึ้นชื่นหัวใจ